คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็มีแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์นะคะ เป็นนิมิตฝันของปู่เองนะคะท่านผู้ชมปู่ก็โทรมาเล่าความฝันให้แอดฟังนะคะบอกว่าอยากจะมาแบ่งปันแนวทางความฝันให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะเพราะว่าปู่บอกว่าเคยฝัน ตัวเลขก็เข้านะคะท่านผู้ชมงวดนี้ปู่ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ก่อนที่จะไปฟังความฝันของปู่นะคะท่านผู้ชมแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไป พูดคุยความฝันของปู่พร้อมกันเลยค่ะเดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาปู่นะคะ
อะไรนะ
นมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
จ้าสำบายดีจ้า
ค่ะหลวงพ่อจากที่ไหนเจ้าคะ
จากลมโพ
หลวงพ่อร่มโพเนาะหลวงปู่ร่มโพเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ
เอาทั้งสองอย่างก็ได้
อ๋อเดี๋ยวแอดคอยจดแป๊บหนึ่งค่ะคือวันนี้มีแนวทางมาแบ่งปันใช่ไหมคะหลวงปู่หลวงพ่อคะ
จ้าจ้าวันนี้มีแนวทาง
อ๋อ
มาแบ่งปันจ้า
ค่ะ คือเป็นเลขสูตรหรือว่าเลขฝันเจ้าคะ
เลขฝันเลขฝัน
อ๋อเป็นเลขนิมิตฝันเนาะ
เลขนิมิต
ค่ะฝันว่ายังไงคะหลวงพ่อ
ก็ฝันว่าได้ไปใส่กบ
อ๋อ
ในความฝัน
ค่ะ
ก็ได้กบมาสี่ตัว
อ๋อ
อีกตัวหนึ่งมันตาย ตัวหนึ่งมันตายก็ เอ๊ะทำไมต้องฝันแบบนี้เนาะไม่เคยฝันสักที
ค่ะ
ก็เลย อยากมาแบ่งปันเผื่อมัน เป็นโชคเป็นลาภนะ ก็เลยคิดว่า อยากลงช่อง
อ๋อ
ให้ โชคให้ลาภ บ้าง
ค่ะก็อยากจะมาแบ่งปันแนวทางความฝันให้กับสมาชิกช่องละออง channel ใช่ไหมเจ้าคะ
จ้าจ้า
ค่ะอ๋อ คือหลวงพ่อก็ ยังไม่เคยลงช่องไหนเนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่
ค่ะก็เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
เป็นครั้งแรกก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะหลวงพ่อ คือปกติหลวงพ่อจะ ฝันแม่นไหมคะหลวงพ่อที่ตามที่เคยได้ฝันมาค่ะหลวงพ่อ
บางครั้งก็มันก็ฝัน อะไร แม่นอยู่นะ
อ๋อค่ะ
ฝันว่าได้ก็คือได้
ค่ะแล้วจะตีเป็นตัวไหนคะหลวงพ่อ
ก็ตีว่ากบก็เป็น9กับ6
อืมค่ะงวดหนึ่งก็
4ก็จะ เป็น49
64ตีเป็นกบก็เก้าใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
4ก็คือ4ตัวก็เป็น4
อ๋อ กบสี่ตัวกบก็เก้าแล้วก็จับได้สี่ตัวก็เป็น4994ใช่ไหมคะ
กบ ใช่
โอ้ตรงกับเลขดังอีกแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อหลวงปู่เจ้าค่ะ
โอ้เนาะตรงกับเลขกระดังเขาเนาะ
ค่ะตรงกับเลขดังค่ะ4994ค่ะ
แต่มันจะออกไหมเนี่ย
ก็ไม่แน่ค่ะก็ งวดก่อนก็5005ก็ดังเหมือนกันค่ะก็ยังออกเลยค่ะ
เนาะเนาะเอาลองดูเนาะ
ค่ะไม่แน่ค่ะเพราะว่าแอดก็ซื้อไว้แล้วค่ะหลวงพ่อ
เดี๋ยว โอ้ดีมากเลยดีมากเลย
ค่ะเพราะว่าตรงกับหลายๆเซียนค่ะ
แล้วก็ ตรงลายเซียนเนาะ
ค่ะตรงหลายเซียนค่ะ แล้วมีเม็ดเดียวบอกหลวงพ่อ
ก็มีอีกคือ663กับ
63
63กับ79
อ๋ออันนี้จะเป็นตัวรองใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ตัวรองมี2ตัว
ไอเน้นคือ4994ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อเน้น4994
94
ทีนี้ตัวรองเนาะหลวงพ่อ
ตัวรอง
แอดก็หลวงพ่อด้วยหลวงปู่ด้วย
<laughs> เรียกไงก็ได้
<laughs> ค่ะ
ไม่เป็นไร
ค่ะ ตัวรองมีตัวไหนบ้างคะ
ก็มี ที่พูดไปเมื่อกี้นี่แหละ
63
ใช่
63กับ79ใช่ไหมคะ
79
อ๋อ
ถ้ามันตายตัวหนึ่งจะเอา119ได้ไหม
ก็ได้ค่ะกบสี่ตัวตายตัวหนึ่งแบบนี้บนหลวงพ่อ
เอา แมนมันตายตัวหนึ่งก็ต้องเอาหนึ่งเนี่ย
อ๋อตายตัวหนึ่ง
จับก็เจ็ด จับก็เจ็ดโอ้มันก็ตีก็หลายตัวเนาะเอาแค่นี้แหละ
ค่ะตีไปตีมาก็หลายตัวนั่นแหละ
ใช่
อืม
เอาแค่91ก็พอ
เอา91ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เอา91ด้วย
อ๋อ91
เป็นตัวกันด้วย
ค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้ FC ดูตัวเลขค่ะ
ถ้าวิ่ง ถ้าวิ่งก็วิ่งสี่
อ๋อ ถ้าวิ่งก็วิ่งสี่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ
วิ่งสี่บนล่างเลย
วิ่งสี่บนล่าง
ใช่
วิ่ง สี่บนล่าง เม็ดเดียวเนาะค่ะ
นี่เม็ดเดียว
หลวงพ่อค่ะ อันนี้
แต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นวันที่30อาจจะมี เผื่อฝันดีกับมัน อย่าไม่อีกวันที่31
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวแอดจะทวนตัวเลขอีกรอบก่อนนะคะหลวงพ่อ
จ้า
ค่ะตัวเน้นก็มี4994นะคะแล้วก็ตัวรองจะมี6336 7997แล้วก็9119นะคะ แล้วก็เลขวิ่งจะมีวิ่ง4บนล่างเลยใช่ไหมคะ
จ้า จ้าจ้า
อ๋อค่ะเป็นเลขนิมิตฝันเนาะโอ้ยลืมจดนิมิตฝัน
มีฝัน
นิมิตฝันเลขนิมิตฝัน ค่ะ หลวงพ่อมั่นใจใช่ไหมคะงวดนี้
มั่นใจ 90%
มั่นใจ 90% นิมิตฝัน ค่ะ มั่นใจ 90% เนาะ มั่นใจ 90% ค่ะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ FC ดูก่อน ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขความฝันของหลวงปู่ร่มโพธิ์นะคะนิมิตฝันได้นะคะมี4994ตัวเน้นสุดนะคะแล้วก็ตัวรองจะมี6336 7997แล้วก็9119นะคะสำหรับ FC ท่านใดที่ชอบเลขวิ่งนะคะวิ่งมี4นะคะวิ่ง4บนล่างนะคะงวดนี้หลวงพ่อก็มั่นใจ 90% นะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ คือแอดอยากจะให้หลวงพ่ออวยพรให้ FC หน่อยค่ะหลวงพ่อ
ขอให้FC ถูกหวยร่ำรวยไปเลยกันนะวันนี้นะ
ค่ะสาธุเจ้าค่ะหลวงพ่อสาธุเจ้าค่ะ
แล้ว ก็ให้อยู่สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ปลอดภัยจากโรคนานาประการนะ
ค่ะ
อายุวโนสุขังพลังเด้อ
สาธุเจ้าค่ะแอดก็ขอขอบคุณหลวงพ่อมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังนะเจ้าค่ะขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
จ้าจ้าเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ